วอร์ลีกวันที่สองเริ่มแล้ว วันนี้แก้วจะตีวอร์บ้าน สิบสาม ถึงบ้าน สิบเจ็ด ให้ชมกัน วันนี้แก้วตั้งใจมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราแป๊กเยอะเลย วันนี้แก้วจะตีบ้าน สิบสาม ก่อน ก็เจอบ้าน สิบสาม สูตรที่ใช้เราใช้บอลลูนจรวดและปูวอล์กก็จะใช้เซตนี้เลย แก้วคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นไหวบอลนำแหลม เอาควีนไปกับหุ่นเชื่อพิยากระจกพิเศษ เอาปูไปกับอัญมณีคุ้มข้างลูกไฟ แล้วก็เอาเจ๊ไปกับ รองเท้าบูทไฟฟ้า หอกติดจรวดครับเจ๊เป็นเพียงแค่เลเวลห้าเองนะ ก็ไม่รู้ว่าไหวไหม แต่จะทำให้เต็มที่เลย การโจมตีของเรานะครับ บ้านหลังนี้นะครับ พอดีว่าเป็นผังบ้านเก่านะครับทำให้ผู้กล้านะครับมันมีช่องว่างนะเนี่ยท่านผู้ชมดูดีๆมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะปล่อยฐานเข้าไปได้นะครับ แก้วก็เลยจะปล่อยเยติยาโคนเข้าไป แล้วก็ใช้ปูลูกไฟนะครับเข้าไปด้านใน ถ้าแคนน่าจะไม่มีนะครับไม่ได้ใส่ถังแคน แล้วเดี๋ยวเราจะเข้ากันนะครับก็โจมตีเลย เพื่อไม่เสียเวลานะครับเรากดปุ่มโจมตี มาถึงก็จะทำการใช้ เครื่องยิงลูกไฟลงไปก่อนครับ ซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับลงไปด้านซ้าย เดี๋ยวแก้วปล่อยคนเถื่อนลงไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับ ใช้ เยติลงไปหนึ่งตัวเนาะเป็นตัวแท้งเลย แล้วก็เรามาด้านในนะครับ เราใช้ คนเถื่อน โอเคเราปล่อย เยติลงไปนะครับ แก้วปล่อยเยติยาโคน ยาโคนลงไปนะครับแบบนี้เลย และแก้วใช้ยาพานะครับเพื่อที่จะโจมตี มาดูกันว่าเราจะได้โซนด้านไหนมากน้อยแค่ไหน ด้านซ้ายนะครับขึ้นยิงไฟยังไปต่อ ด้านขวานะครับเยติเข้าไป ไม่ได้บ้านครับ ดูเหมือนว่าจะไม่ work นะ งามไส้แก้วแล้วนะครับ เราใช้น้ำยาล่องหนนะครับลงไปด้านบน ใช้ปู ยิงลูกไฟ แผ่นดินโอเคแผ่นหน่วยไม่ต้องเนาะเราใช้นางฟ้าลงไปนะครับ ปูก็จะเข้าไป ขึ้นยิงลูกไฟไปนะครับ ฉะนั้นแก้วใช้คิง กับควีนไปด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ใช้ระเบิดเปิดกำแพง ก็จะเข้าไปนะครับ เราไปด้านบน ปูไปต่อเนาะขึ้นยิงลูกไฟไปต่อนะครับ เราใช้มังกรน้อยให้กับเครื่องยิงลูกไฟ แล้วก็ใช้มินเนี่ยนลงไปนะครับ ด้านบน โอเค ปูไปต่อนะครับ ทางฝั่งของคิง เราใช้ท่าไม่ตายเลยนะครับ แล้วก็แก้วปล่อยเจนครับลงไปด้านขวา แบบนี้เลย โอเค คิงจะเข้าไปนะครับ เราใช้แผ่นไหวลงไปที่บ้านได้นะ แก้วปล่อยลงไปแบบนี้เลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับ ทางฝั่งของเจ๊จะเข้าไปด้านใน มีรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับ ปูเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะโดนสารวาจี้มา ปูก็จะซีแงแก่นะครับ ตายลงไป ส่วนควีนอยู่ด้านล่างนะครับเราสามารถใช้ทำให้ตายได้นะครับก็จะใช้ไปนะครับแก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดนะครับเปิดกำแพง เพื่อที่จะไปต่อเนาะโอเคเจ๊เข้าไปนะครับเหลือด้านใน แล้วก็จะใช้บอลลูนจรวดนะครับลงไป แก้วปล่อยบอลลูนจรวดลงไปนะครับสามตัวด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนนะครับเราใช้บอลลูนจรวดนะครับลงไป แบบนี้เลย โอเคตาแรกก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดกระเทียมดอง มาถึงบ้านสิบสี่แก้วเจอบ้านสิบห้าโอ้แก้วเจอบ้านสูงกว่าหนึ่งเลเวลนะครับจะเก็บสามดาวได้ไหมโดยสูตรที่ใช้นะครับแก้วใช้ซูเปอร์ธนูล่องหน แล้วก็ลาวาลูนนะครับนี่เอาลาวาลูนมาเล่นนะครับคิดว่าไหวไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน แก้วมี คิงนะไปกับรองเท้าบูทแผ่นไหวบอลนำแหลมควีนหุ่นเชื่อพยายากระจกพิเศษ ปูสองคัมภีร์แล้วก็เจนนะครับโดสแสวงหอกติดจรวดเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบ้านที่เจอจะเป็นเช่นไร ก็จะเป็นบ้านที่ กลางๆเนาะยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับเพิ่งขึ้นมาจากบ้านสิบสี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับแก้วเล็งๆไว้นะครับว่าป้อมพูนะครับอยู่ตรงกลางทั้งสี่ป้อมเลยนะครับแก้วจะเข้าไปที่ป้อมอินทรี และแก้วก็จะใช้น้ำยาโคลนน้ำยาล่องหนล่องหนซุปเปอร์ธนูนะครับโจมตีป้อมพุให้หมดเลยนั่นเองนี่คือแผนของเรานะครับเราต้องระวังเครื่องกวาดอากาศนะครับเราอาจจะปล่อยทหารลงไปประมาณรูปปั้นตรงนี้เนาะรูปปั้นสกอตบัตเตอร์นะแล้วเราก็เข้าไปได้นั่นเองโอเคแก้วว่าเราโจมตีเลย มาถึงก็ใช้บอลลูนลงไปก่อนสองตัวนะครับเพื่อเป็นตัวแทงให้กับทางเรานะครับเราแค่ไปเป็นตัวเดียวแล้วกันแล้วใช้ลาวาอุดหอกเข้าไปนะครับโอเคเลือกหอกไปแล้วนะครับเราจะเข้าไป แก้วใช้น้ำยาล่องหนที่ฐานออกมา และแก้วปล่อยล่องหนไปด้านขวาใช้ยาคูณไปขวาหน่อยใช้ยาบ้า น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่ม แบบนี้เลย แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม โอเคเรามีล่องหนเยอะนะครับเราสามารถใช้ได้แก้วล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแก้วล่องหนผิดพลาดนิดหน่อยทำให้ตายลงไปนะครับแต่เราได้ป้อมพูทั้งหมดเลย แล้วบ้านก็จะพังไปแบบนี้เลยฉะนั้นเราจะเข้ากันนะครับเราจะเข้าที่ผู้กล้ากันนะครับเราจะเข้าด้านบนปล่อยกูแข็งไปสองตัว คิงควีนถามว่าทำไมเราต้องเข้าที่ผู้กล้านะครับเพราะเราเล่นลาวาลูนครับผู้กล้าที่เป็นโจมตีทางอากาศได้นะครับอย่างเช่นควีนปูเจเจ้าชายครับจะต้องตายลงไปนะไม่เช่นนั้นครับลาวาลูนมันจะทำสู้กับฐานผู้กล้าที่เป็นสายอากาศยากนั่นเองนี่คือวิธีเล่นเนาะเราจะเข้าไปนะครับคิงจากไปด้านซ้ายนะครับแก้วใช้ท่าไม่ตายเพื่อเปิดกำแพงเลยครับใช้เนื้อลักข้างหัวลงไปหนึ่งตัว ลงไปด้านขวานะครับหนึ่งตัว แล้วก็ควีนใช้ท่าไม่ตายเสก นางฟ้ามาเลยนะครับโอเคเราเข้าได้แล้วนะครับแก้วจะเข้านะครับโดยแก้วจะเข้าบริเวณด้านล่างได้ไหม ความพูมันพังลงไปหมดแล้วเนาะถ้าเราปล่อยลาวาเข้าไปนะครับปล่อยบอลลูนแก้วว่าแก้วควรปล่อยบอลลูนไปก่อนเนาะเพราะว่าลาวาจะถูกโจมตีนั่นเองโอเคคิงตัดทางให้นะครับถือว่าดีเลย ลาวาเป็นตัวแทนนะครับแล้วก็ตายลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะดูก่อนครับว่าฐานของเราจะไปด้านไหนด้านล่างหรือเปล่า ฐานไปด้านบนนะเชิญแก้วใช้ แก้วใช้ลาวาลงไปด้านล่างแล้วกัน ด้านบนมันมีคิงมีควีนอยู่เนาะ ก็น่าจะไหวนะครับเราใช้เจ ลงไปด้านขวานะครับใช้ทำให้ตายปูเลย ก็จะเป็นอมตะเนาะ อาจจะแก้วให้ดูด้านบนด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ปัญหาคือเวลานะครับสูตรนี้ เราอาจจะไม่ทันเวลาได้นะครับก็จะต้องใส่มินเนี่ยนครับเข้าไปช่วยโจมตี แล้วก็เราสามารถที่จะเอาบ้าน สิบสี่นะครับมาตีบ้าน สิบห้า ได้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าบ้านของเขาไม่ใช่บ้านโหดแต่อย่างใดทำให้แก้วพอตีได้นะครับแล้วก็การจัดบ้านเนี่ยยังไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ผังบ้านใหม่ๆเนาะก็จะเป็นผังบ้านเก่าๆนะครับทำให้เราสามารถที่จะหาจุดอ่อนแล้วก็เข้าไปได้นั่นเองยังไงเดี๋ยวแก้วจะตีเป็นแนวทางแก้วผู้ชมก็ดูแก้วตีและเอาไปปรับใช้เอาไปเล่นกันได้เลยหรือด้านล่างครับไปลงทำงานพังลงไปก็ได้สามดาว มาชมไม้สุดท้ายของแคนแก้วกล้าเกมมิ่งครับก็จะเป็น ไอ ดี แก้วสิบห้านะครับเป็นบ้านสิบห้าเนาะเจอกับบ้านสิบหกนะครับเจอบ้านสูงกว่าอีกแล้วโดยสูตรที่ใช้นะครับแก้วมาด้วยสูตรสร้างสรรค์นะครับเป็นการใช้ เยติหกตัวครับก็บันเทิงแน่นอนเห็นเยติเยอะๆแบบนี้เนี่ยบันเทิงแน่นอนครับเราใช้ซูเปอร์คนงานเหมือนครับหรือซูเปอร์ไมเนอร์สี่ตัวครับแล้วก็ซูเปอร์หมูป่าครับแปดตัว น้ำยาที่ใช้ก็ตามภาพเลยนะครับมีน้ำยาโคลนมาด้วยบันเทิงแน่นอนบอกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ถังแคนเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ผู้กล้าเราเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลหนำแหลมเอาควีนไปกับหุ่นเชื่อพยายากระจกวิเศษเอาปู่ไปกับสองคัมภีร์แล้วก็เอาเจนครับไปกับรองเท้าบูทไฟฟ้าหอกติดจรวดครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกันครับแก้วจะไปสอดแนมก่อนเลย บ้านที่เจอก็จะเป็นบ้านสิบหกที่ไม่โหดเท่าไหร่นะครับเป็นบ้านสิบหกที่น่าจะออกแนวรีบขึ้นบ้านหน่อยเนาะก็เป็นบ้านสูงสุดของแคนเขาเนาะเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันนะครับก็เห็นว่าด้านล่างครับเป็น single target หมดเลยนะครับคือเป้าหมายเดียวแก้วก็เลยคิดว่าแก้วจะใช้ไม้ในหมูป่าลงไปด้านล่างครับและด้านบนเนี่ยมันยัดกันได้เต็มที่เลยนะครับแก้วจะใช้ king queen เข้าไปนะครับด้านบน แล้วก็ตอนแรกแก้วคิดว่าแก้วจะใช้ปูเนี่ยไปกับด้านล่างนะครับแก้วว่าปูไปด้านบนแล้วใช้ถ้าไม่ตายก็ได้เนาะก็น่าจะดีนะครับก็จะพังโซนด้านบนได้นะครับแล้วก็เข้าด้านล่างเข้าไปเป็นรวบตัวยูนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาโจมตีกันนะครับแก้วก็จะทำการใช้ฐานลงไปนะครับด้านบนอ้าวแก้วไม่มีระเบิดเลยนะเดี๋ยวแก้วใช้เยติลงไปนะครับปล่อย king queen ปู เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยครับบันเทิงดีเนาะแล้วแก้วยาพิษมาทำไมเนี่ยเขาไม่มีฐานแคนครับแคนนี้เขาไม่ใส่ฐานแคนแล้วปล่อยยาพิษไปที่ผู้กล้าเลย แล้วก็เราจะเข้าไปกันครับเราใช้น้ำยาโคนลงไปนะครับแบบนี้เลยเพื่อที่จะโคนเยติเนาะ และแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลย โอเค แก้วเอาแผ่นดินไหวมาทำไมเนี่ยแก้วไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมแก้วถึงเอาแผ่นดินไหวมาอ๋อแก้วเข้าใจแล้วนะครับเอามากับเจเนาะเราจะช่วยให้เจโจมตีได้นะครับฉะนั้นแก้วปล่อยแผ่นดินไหวลงไปด้านซ้าย แล้วปล่อยเจลงไปนะครับใช้ทำให้ตาย แล้วเราเข้ากันครับเราพังด้านบนได้แล้วนะครับเราจะไปด้านขวาใช้ซุปเปอร์คนงานเหมืองหมูป่า แล้วก็ลงไปกันนะครับแบบนี้เลยนี่ก็คือแผนของแก้วเนาะเรามาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับที่ปู ปูตายลงไปนะครับไม่น่าใช้ยาบ้าเลยแก้วใช้เพิ่มเลือดไปด้านขวานะครับแล้วเจจะเข้าไปนะครับป้อมมีซีไม่พังลงไปอย่าบอกนะว่าแก้วจะได้แค่สองดาว ไม่จริง ไม่จริงนะ เจ๊เจ๊จะตายลงไปแล้วนะครับโอ้ พลาดอย่างมหันต์ครับแก้วไม่ใช้ปูกับฐานด้านขวานะครับทำให้ไม่มีใครเยียวยาทหารนะครับก็เลยตายลงไปนะครับตานี้เป็นตาแรกของวันนี้ที่แก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้เศร้าใจจังเศร้าใจจัง เสียดายเลยนะครับที่บ้าน สิบห้านะครับมาเจอบ้าน สิบหก แล้วตีสามดาวไม่ได้นะครับมันช่าง อ่ายากจริงนะ ก็วางแผนยังไม่ดีพอนะครับแต่อาวุธก็เหลือไม่เยอะมากนะเหลือตรงกลางนะครับแค่ว่าถ้าเราเอาปู่นะครับไปกับซูเปอร์คนงานเหมืองครับแล้วก็ซูเปอร์หมูป่าอาจจะดีกว่านี้เนาะแต่ก็ถือว่าเราได้เรียนรู้นะครับแล้วก็นำไปปรับปรุงในตาต่อๆไปกัน เราย้ายมาที่ clan แก้วก้าแฟมิลี่นะครับแก้วจะตีบ้าน สิบหก กับบ้าน สิบเจ็ด ให้ชมกันบ้านแก้วเนี่ยโดนบ้าน สิบเจ็ด มาตีนะครับเสียสามดาวเลย ก็จะทำการใช้เซตนี้เลยนะครับเป็นการใช้นักขว้างหอกครับที่แก้วจะมาเล่นชมกันนะครับก็หวังว่าจะโจมตีได้ดีนะครับแก้วเห็นความได้เปรียบนะครับก็เลยใช้น้ำยาพลังครับเพื่อที่จะบูตน้ำยา น้ำยาสายฟ้านะครับเพื่อที่จะไปโจมตีกันเพราะสายฟ้าของแก้วมันเป็นเพียงแค่เลเวลสิบเนาะแก้วต้องการให้เป็นเลเวลสิบเอ็ดนะครับก็เลยทำการ boost น้ำยาพลังเนาะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแก้วกดใช้น้ำยาแล้วก็ผู้กล้านะครับแก้วไปกับคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวปอนน้ำแหลมควีนหุ่นเชิดผู้เยียวยากระจกพิเศษ ปูคัมภีร์มตะและอัญมณีคุ้มข้างแล้วก็เจ แก้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เจ๊แก้วจะเอาไปกับดิกกี้ก็ได้เนาะแล้วก็ หอกติดจรวดกับรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกันครับก็จะเข้าไป นี่คือบ้านที่เจอนะครับเป็นบ้าน สิบเจ็ด ที่โหดใช้ได้เลยนะครับแกเห็นว่าตรงกลางนะครับมีหอคอยอาคมร่องหนครับแล้วก็มีเต่าไฟนะครับสองป้อมแล้วก็มีเสาโมนะหนึ่งป้อมนะครับแก้วคิดว่าแก้วใช้แผ่นดินไหวสายฟ้าลงไปนะครับก็น่าจะพังโซนนี้ได้นั่นเองแก้วไม่แน่ใจนะครับว่าแผ่นไหวหนึ่งขวดกับสายฟ้า สายฟ้า หกขวดครับมันจะพังได้ไหมแต่แก้วคำนวณมาคิดว่าน่าจะพังได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้วจะคำนวณถูกต้องหรือไม่นะครับเมื่อตรงกลางพังลงไปแล้วเราจะใช้ปูนครับแต่ทางด้านขวาแล้วก็ใช้ฐานครับเข้าไปด้านในก็จะเดินรอบบ้านครับแล้วเราก็จะคว้าสามดาวนั่นเองแหมแก้วขิงจัดขิงจัด โอเคแก้วพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราโจมตีกันก็จะใช้แผ่นไหวสายฟ้าลงไปนะครับมาดูกันว่ามันจะพังลงไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแก้วจะใช้แผ่นดินไหวลงไปก่อนครับแล้วก็ใช้สายฟ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย โอเคพังลงไปหมดเลยเนาะถือว่าดีเลยนะครับจากนั้นเราใช้ปูลงไปด้านล่าง เราใช้บอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับใช้นางฟ้าลงไป ปูก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีโซนนี้นะครับฉะนั้นก็คิดว่าแก้ไม่รอช้านะครับเพราะสุดนี้มักจะไม่ทันเวลานะครับเราจะใช้ โรงฐานครับลงไปด้านซ้าย แก้วปรับลงฐานนะครับลงไปด้านซ้าย และปูจะตัดทานครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดึงปูมานะครับเราใช้ โกแข่งไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะใช้คิงไปด้านซ้ายนะครับเพื่อดึงปูไป ใช้ควีนลงไปนะครับแล้วก็ใช้ นักขว้างหอก พุกปิกบอลลูน โอเคเราเข้าไปกันครับเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดไปกำแพง เพื่อที่จะเข้าไปด้านในกัน แล้วเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่ม แก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่มนะครับมันไปด้านขวา โอเค น่าจะมีอะไรผิดพลาดบางอย่างเนาะ แล้วเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่มได้นะครับแก้วไปลงไปด้านซ้าย เพื่อให้ถังนับขึ้นไปด้านบน เราไปต่อเนาะคิงจะทำให้ตายได้นะครับใช้เลยเพื่อเปิดกำแพง แล้วเราใช้ skill คัมภีร์มันตายให้กับคิง เอาใช้ยาบ้า ยาพิษ เราใช้ยาบ้าลงไปได้เพิ่มนะครับ เราใช้เจนครับลงไปด้านบน จะทำให้ตายเลย เราไปต่อนะครับเราใช้แช่ลงไปได้นะครับเดี๋ยวเราแช่ไปที่บ้านก็ได้นะ เราแช่ไปที่บ้าน แบบนี้เลย คุยลงไปด้านล่างครับโอเค เราจะเก็บแช่ไว้ก่อน เราใช้แช่นะครับลงไปที่บ้านเลย และเจ๊เข้าไปนะครับก็จะโจมตี เรามีพ่อมดนะฮะเราปล่อยไปด้านขวา ด้านบนใช้คนเถื่อนลงไป นักขว้างหอกยิงไปที่บ้านนะครับถือว่าดีเลย แล้วก็เราจะไปต่อเนาะ ควีนจะขึ้นไปนะครับเราใช้ ระเบิดเปิดกำแพง อ้าวเปิดกำแพงไม่ได้นะครับเราใช้ ธนูลงไปด้านขวานะครับแล้วก็ นักขว้างหอกนะครับจะเข้าไป แก้วปล่อยนารักข้างหัวลงไปด้านซ้าย ควีนเราใช้ถ้าไม่ตายเลย เพื่อที่จะไปต่อครับเราใช้คนเถื่อนเป็นตัวแทงได้นะ โอเคเราใช้คนเถื่อนธนูลงไปนะครับควีนโดนล็อกเป้ามานะครับ อาจจะไม่สู้ดีนะครับอาจจะไม่สู้ดี เราโจมตีได้ไหมโจมตีได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเวลาสิบแปดวินะครับมีสิ่งก่อสร้างเหลืออยู่ไหมไม่มีนะครับเราทำทางมาดีแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับตอนนี้แก้วค่อนข้างลุ้นเลยนะก็โชคดีที่เราตีบ้านสูงกว่าหนึ่งเลเวลนะครับได้สามดาวเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับบ้านสิบเจ็ดเจอบ้านสิบเจ็ดนะแก้วจะปีสวยหรือไม่นะครับวันนี้โดยรวมเราทำได้ดีนะ แก้วจะใช้สูตรที่แปลกๆเนาะก็จะเป็นการใช้มังกรมีนางฟ้ามาด้วยนะครับสองตัวแล้วก็ใช้อาคมเรียกกลับนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์ชมจะแปลกใจนะครับที่แก้วใช้แบบนี้ แก้วใช้อุปกรณ์เป็น คิงเอาไปกับหนวดแวมไพร์แล้วก็กำไลนาคาครับใช่แก้วใช้กำไลนาคานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากำไลนาคาจะช่วยแก้วได้สามดาวไหมแล้วก็ควีนไปกับหุ่นเชิดพยายากระจกวิเศษครับเฮ้ยหุ่นเชิดพยากับลูกธนูยักษ์นั่นเองแล้วก็ปูนครับไปกับคัมภีร์มตะแล้วก็หุ่นเชิดลาวาลูนหุ่นเชิดลาวาลูนครับไม่ได้หยิบมาใช้นานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ work ไหม แล้วก็เจนครับเป็น โรสแสวงหอกติดจรวดครับเดี๋ยวแก้วพาไปชมกันครับว่าแก้ววางแผนจะเข้าบ้านหลังนี้ยังไง การเข้านะครับแก้ววางแผนว่าเครื่องยิงเครื่องกวาดอากาศครับไปด้านล่างแก้วจะเข้าด้านบนลงไปนะครับบ้านอยู่ด้านมุมบนเนาะแล้วก็จะใช้เรือเหาะเข้าไปนะครับโจมตีบ้านและป้อมพูสองป้อมนี้นะครับแก้วเห็นว่า ป้อมพูนะครับอยู่ตรงนี้กับด้านซ้ายนะครับแก้วจะเข้าไปประมาณด้านขวานะครับเพื่อที่จะยิงเข้าไป สองป้อมเลยนะครับแล้วก็เรียกกลับไปด้านบนแก้วใช้นางฟ้านะครับเพื่อที่จะ เยียวยาด้านบนครับแล้วก็จะโจมตีโซนด้านบนและแก้วจะเข้าไปนะครับแก้วจะใช้คิงลงไปด้านล่างครับกำไรนาคาเนาะก็จะไหลลงไปด้านล่างครับแล้วก็จะโจมตีได้ ก็วางแผนไว้นะครับว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะทำสามดาวได้ยังไงก็ร่วมรุ้นและเป็นกำลังใจให้แก้วนะครับกำไรนาคากับหุ่นเชิดลาวาลูนจะเฉิดฉายได้หรือไม่ มาถึงนะครับแก้วต้องใช้ควีนครับลงไป แก้วปล่อยควีนครับลงไป ด้านขวานะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะ ยิงลูกธนูไปนะครับไปแบบนี้เลย ได้ป้อมพูสองป้อมนะครับเราใช้ อาคมด้วยกลับเลยนะ เรียกกลับมาเลย แล้วก็เราไปด้านบนครับแก้วใช้บอลลูนลงไปก่อน เพื่อมีกับดักเนาะ เราใช้นางฟ้าลงไปสองตัว โอเค เราใช้คิงนะลงไปด้านล่าง แล้วก็ ใช้มังกรครับลงไป ใช้ปู เรือเหาะยังไม่ปล่อยเนาะ อ่ะเรารอก่อนครับเราใช้เรือเหาะเข้าไป แล้วก็เราใช้ยาแช่ครับลงไป ลงไปครับใช้ skill คัมภีร์มาตะแล้วก็ ลาวาลูนครับลาวาลูนไปแล้วนะชมดูนะตอนนี้มันจะเพี้ยนๆหน่อยนะ เราใช้ยาป้าลงไปนะครับแก้วปล่อยยาโคลงไป ให้กับเยติเลย แล้วเราไปด้านล่างครับเราใช้แช่ลงไปที่เสามนะเลย คิงของแก้วนะครับลงไปอ้อตายแล้วนะครับ ทำไมตายง่ายจัง เราใช้เจนครับลงไปด้านซ้าย มังกรจะเข้าไปนะครับแล้วก็ธนูลงไปด้านซ้ายนะครับโอเค หุ่นเชือดลาวาลูนไปไหนแล้ว มังกรเหลือไม่กี่ตัวนะครับตายแล้วอย่าบอกนะว่าแก้วไม่ได้สามดาว โอ้มังกรตายเพียบเลย บ้านนี้นี่แข็งจริง เหลือเจนะความหวังของหมู่บ้านนะครับที่จะเข้าไป เจจะเข้าไปนะครับแล้วก็ ไม่ไหวแล้ว อ๋อเสียดายเลยนะครับเสียดายเลย แก้วได้มาทั้งหมด สองดาว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังคงติดกับดักบ้านสิบเจ็ดเนาะแก้วว่าบ้านสิบเจ็ดเนี่ยยากมากๆเลยนะครับการจะทำสามดาวได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับจะต้องวางแผนให้ดีนะครับแล้วก็เล่นไม่พลาดนั่นเอง ก็เสียดายเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะคว้าสามดาวได้นะครับก็ เศร้าใจจริง เราไปต่อนะครับเจอเครื่องยิงหินเนาะ แล้วเครื่องยิงหินจะยิงมานะครับเราเลยไม่ไม่เยอะมากนะ เลยแค่นิดเดียวเองครับโซนนี้เสียดายนะครับที่ไปต่อไม่ได้เนาะ ก็จบไปที่สองดาว แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับและนี่ก็เป็นการตีวอลลีกวันที่สองครับเอามาฝากกันครับแล้วเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับวอลลีกวันที่สองตีได้สามดาวไหมหรือได้สองดาวหนึ่งดาวหรือตีแบกมาบอกกันได้นะก็มาพูดคุยกันนะครับแก้วก็จะ มาตีชมกันนะครับหวังว่าจะชื่นชอบเนาะถึงแม้ว่าแก้วจะตีไม่ได้สามดาวนะครับแต่ว่ามันก็บันทึกไว้นะครับว่าแก้วเล่นเป็นอย่างไรเนาะแล้วเราก็กลับมาดูกันครับว่าเออที่เราเล่นมาเนี่ยมันตลกจังก็วันนี้แก้วมีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมจะเติมเกมก็สามารถสนับสนุนช่องแก้วกล้าของเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมลิงก์ใช้โค้ดอยู่ในคำอธิบายกดที่ลิงก์เพื่อใช้โค้ดได้เลยขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอดแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ